ตัดไม้ข่มนาม พิธีก่อนออกศึกในสมัยโบราณ ก่อนที่เสียงกลองศึกจะดังสนั่น ก่อนที่กองทัพจะยกออกราชธานี ในสมัยรัตนโกสินทร์หรืออยุธยา ก็จะมีพิธีหนึ่งที่เชื่อกันว่าสามารถสะกดข้าศึกให้พ่ายตั้งแต่ยังไม่ทันรบ นั่นคือพิธีตัดไม้ข่มนาม โดยในอดีตก่อนจะออกรบ พระมหากษัตริย์จะโปรดเกล้าให้ตั้งโรงพิธีตัดไม้ข่มนามขึ้น ภายในนั้นพราหมณ์และโหราจารย์จะประกอบพิธีอย่างละเอียด เริ่มจากการนำดินจากสามสถานที่ ใต้สะพาน ดินท่าน้ำ และดินในป่าช้า ซึ่งถือเป็นดินสามภพ ดินแห่งการเกิด ดำรง และดับ มาผสมปั้นขึ้นเป็นหุ่นจำลองข้าศึก บนหุ่นนั้นเขียนชื่อแม่ทัพศัตรู พร้อมลงยันต์พุทธจักรและบรรลัยจักร ยันต์แห่งการชนะและทำลายล้าง จากนั้นแต่งหุ่นให้เหมือนศัตรูจริง ทั้งเพศ ภาษา และรูปแบบเครื่องแต่งกาย พราหมณ์จะนำต้นกล้วยและไม้ที่มีชื่ออักษรเดียวกับข้าศึก มาปลุกเสก บวงสรวง แล้วนำหุ่นนั้นผูกติดไว้กับต้นไม้ เปรียบเสมือนผูกเอาชะตาของศัตรูไว้ในกำมือ เมื่อฤกษ์ผานาทีมาถึง พระมหากษัตริย์ในยุคนั้นจะมีพระบรมราชโองการ โปรดให้ขุนพลผู้หนึ่งทำพิธีแทน พระราชทานพระธรรมรงค์นวรัตน์และพระแสงดาบอาญาสิทธิ์ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจสูงสุด ขุนพลจะยืนต่อหน้าไม้นั้น ตั้งจิตแน่วแน่ ก่อนเงื้อพระแสงดาบขึ้น แล้วฟันไม้ข่มนามให้ขาดภายในสามครั้ง เสียงดาบผ่าลมคือเสียงแห่งชัยชนะที่ยังไม่เกิด แต่ถูกประกาศแล้วในชั้นเวทมนต์ เมื่อไม้นั้นขาดลง พราหมณ์จะสวดปิดพิธี และขุนพลจะกลับไปกราบบังคมทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าปราบข้าศึกได้โดยชัยชนะตามพระราชโองการแล้ว พร้อมถวายคืนพระแสงดาบและพระธรรมรงค์ พิธีตัดไม้ข่มนาม เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดของพระมหากษัตริย์ เป็นการชนะด้วยจิตก่อนชนะด้วยดาบ สะท้อนภูมิปัญญา ความเชื่อ และศิลปะแห่งสงครามในยุคอดีต ตามแบบฉบับแห่งพิชัยสงคราม